สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงระดับภูมิภาคมานำเสนอครับ ในช่วงเวลาที่กัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อประชาชนนับหมื่นชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงและตั้งคำถามไปตามๆกัน คือการที่อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้ออกมาตำหนิประเทศไทยอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่ยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือในยามยาก ซึ่งความเงียบงันของฝ่ายไทยในครั้งนี้ ผมบอกได้เลยครับว่า มันไม่ใช่แค่ความเฉยชาธรรมดา แต่มันกลับซ่อนเร้นไปด้วยเกมการเมืองที่ซับซ้อน และบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่ยากจะลืมเลือน นอกนี้เรายังมีความเคลื่อนไหวสำคัญจากฝั่งสหรัฐ เมื่อรัฐบาลทรัมป์เดินหน้ามาตรการเข้มงวดในการขับไล่ผู้อพยพผิดกฎหมายออกนอกประเทศ ซึ่งผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกสถานการณ์อย่างรอบด้านในรายการธรรมะในข่าวครับ ทุกท่านเคยลองคิดไหมครับว่า จะรู้สึกอย่างไร ถ้าเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุด กลับนิ่งเฉยในวันที่บ้านของคุณกำลังจมน้ำสำหรับคนอย่างฮุนเซน เขาไม่เคยเป็นคนพูดอ้อมค้อม และครั้งนี้ก็เช่นกันครับ เขาออกมาส่งสารถึงสื่ออย่างดุดันว่า หากประเทศไทยไม่ยอมยื่นมือช่วยเหลือฝ่ายกัมพูชาในยามวิกฤตเช่นนี้ แล้วจะยังกล้าเรียกตัวเองเป็นเพื่อนบ้านได้อีกหรือ คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่เพียงแค่การตัดพ้อครับ เพราะเบื้องหลังคือภาพความเลวร้ายของกัมพูชาที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำซาก ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ ประกอบกับระบบระบายน้ำที่อ่อนแอทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์และเสียมราฐต้องประกาศอพยพด่วน บางหมู่บ้านนั้นจมหายไปจนมิดหลังคา มีรายงานระบุว่ามีครัวเรือนมากกว่า เจ็ดพัน ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ขณะที่ประชาชนจำนวนมากเริ่มขาดแคลนทั้งน้ำดื่ม อาหารแห้ง และยารักษาโรคพื้นฐาน แต่สิ่งที่ดูจะขาดแคลนมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือความหวังครับ ในขณะที่กัมพูชากำลังจมอยู่ในคราบน้ำตาและความสูญเสีย ประเทศไทยกลับยังคงนิ่งสงบ ไม่มีท่าทีเคลื่อนไหวใดๆ แม้แต่คำปลอบโลมในระดับผู้นำก็ยังไม่มีปรากฏออกมา จนทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่เคยดูว่าแน่นแฟ้นนั้น แท้จริงแล้วกำลังมีอะไรผิดปกติหรือไม่
หรือว่าความเงียบครั้งนี้คือคำตอบที่ส่งกลับไป
ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย เริ่มรู้สึกว่า เพื่อนบ้านที่พวกเขาเคยไว้วางใจกำลังค่อยๆหายไปอย่างเงียบเชียบ
และเสียงของฮุนเซนก็คือเสียงสะท้อนของความผิดหวัง ที่พยายามจะปลุกให้โลกหันกลับมามองกัมพูชาอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ความเงียบนี้เกิดขึ้นจากอะไร
ฝ่ายไทยกำลังคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงไม่ช่วย หรือมีเหตุผลบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง นี่คือสิ่งที่เราจะมาเปิดโปงกันต่อครับ เพราะคำพูดของฮุนเซนในครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่การตำหนิ แต่มันคือหมากเกมสำคัญในกระดานการเมืองที่กำลังร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคณเวลานี้ เมื่อพูดถึงคำว่า น้ำท่วมในกัมพูชา หลายคนอาจจะชินตาเป็นภาพตามฤดูกาล แต่ผมขอบอกเลยครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะนี่ไม่ใช่แค่น้ำหลากธรรมดา แต่มันคือวิกฤตที่หยั่งรากลึกและรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด จนรัฐบาลเองก็ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ประชาชนในหลายจังหวัดกำลังเผชิญกับภาวะล้มเหลวซ้ำซ้อน ทั้งในด้านการดำรงชีวิตและระบบเศรษฐกิจ เริ่มกันที่จังหวัดโพธิสัตว์ ซึ่งตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศ พื้นที่แห่งนี้รับศึกหนักจากน้ำป่าที่ไหลหลากลงมาอย่างรวดเร็วผิดปกติ ส่งผลให้ประชาชนมากกว่า สองพัน
ห้าร้อย ครอบครัวต้องตัดสินใจทิ้งบ้านเรือนเพื่ออพยพในเวลาไม่ถึงสองวัน ระดับน้ำในบางจุดพุ่งสูงขึ้นกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรภายในคืนเดียว ซึ่งถือเป็นระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายปี ถัดมาคือจังหวัดเสียมราฐ เมืองมรดกโลกที่กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด มีหมู่บ้านมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แห่งที่ถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันหลายวัน ประชาชนกว่า เจ็ด ครัวเรือนต้องตกอยู่ในความมืด เพราะไม่มีไฟฟ้าใช้ และขาดแคลนน้ำสะอาดอย่างหนัก โรงเรียนหลายแห่งต้องปิดการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนด ถนนหลายสายถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้
สาเหตุหลักที่ทำให้สถานการณ์ทวีความรุนแรง มาจากฝนที่ตกสะสมต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลกระทบจากพายุเขตร้อนถึงสองลูก ที่เคลื่อนตัวผ่านภูมิภาคในช่วงต้นเดือน ระบบป้องกันน้ำที่มีอยู่ไม่สามารถรองรับมวลน้ำมหาศาลนี้ได้ทำให้เกิดภาวะน้ำทะลักเข้าท่วมโดยไม่ทันตั้งตัว เขื่อนขนาดเล็กและคันกั้นน้ำหลายจุดพังทลาย
ความเสียหายจึงขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว แม้รัฐบาลกัมพูชาจะพยายามส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อเร่งช่วยเหลือ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าในบางจุดสถานการณ์นั้นเกินขีดความสามารถ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่รถบรรทุกหรือแม้แต่เรือก็เข้าไม่ถึง
ความล่าช้าในการเข้าถึงพื้นที่ทำให้เกิดการขาดแคลนปัจจัยสี่อย่างรุนแรง ประชาชนบางกลุ่มเริ่มรวมตัวกันเรียกร้องให้รัฐเร่งให้ความช่วยเหลือด่วน ในขณะเดียวกัน ครอบครัวที่อาศัยตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตก ก็เริ่มมีความวิตกกังวลมากขึ้น เพราะเกรงว่าหากการระบายน้ำไม่มีประสิทธิภาพ
น้ำอาจจะไหลเข้าสู่พื้นที่ชายแดน และส่งผลกระทบต่อเขตติดต่อกับประเทศไทย แต่เมื่อเราหันกลับมามองสถานการณ์ในฝั่งไทยในช่วงเวลาเดียวกัน แม้บางภาคจะประสบปัญหาภัยแล้ง แต่ระดับความรุนแรงนั้นยังถือว่าห่างไกลจากสิ่งที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่มาก
คำถามที่เริ่มแพร่กระจายไปทั่วในหมู่ประชาชนก็คือ เหตุใดเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดถึงไม่มีการตอบสนองใด ๆ เลย หรือว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาเลือกที่จะไม่ยื่นมือเข้าช่วยตั้งแต่แรก เพราะทันทีที่ฮุนเซนเอ่ยคำว่า ความเงียบของเพื่อนบ้าน โลกภายนอกก็เริ่มหันกลับมาจับตามองกัมพูชาอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่มองเรื่องน้ำท่วมครับ แต่มองลึกลงไปว่า ความเงียบนั้นซ่อนอะไรไว้ภายใต้กระแสน้ำเหล่านั้นกันแน่ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงระดับภูมิภาคมานำเสนอครับ ในช่วงเวลาที่กัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่
ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อประชาชนนับหมื่นชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงและตั้งคำถามไปตามๆกัน คือการที่อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้ออกมาตำหนิประเทศไทยอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่ยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือในยามยาก ซึ่งความเงียบงันของฝ่ายไทยในครั้งนี้ ผมบอกได้เลยครับว่ามันไม่ใช่แค่ความเฉยชาธรรมดา
แต่มันกลับซ่อนเร้นไปด้วยเกมการเมืองที่ซับซ้อน และบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่ยากจะลืมเลือน นอกจากนี้เรายังมีความเคลื่อนไหวสำคัญจากฝั่งสหรัฐ เมื่อรัฐบาลทรัมป์เดินหน้ามาตรการเข้มงวดในการขับไล่ผู้อพยพผิดกฎหมายออกนอกประเทศ ซึ่งผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกสถานการณ์อย่างรอบด้าน ในรายการธรรมะในข่าวครับ ทุกท่านเคยลองคิดไหมครับ ว่าจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุด กลับนิ่งเฉยในวันที่บ้านของคุณกำลังจมน้ำสำหรับคนอย่างฮุนเซน เขาไม่เคยเป็นคนพูดอ้อมค้อม และครั้งนี้ก็เช่นกันครับ เขาออกมาส่งสารถึงสื่ออย่างดุดันว่า หากประเทศไทยไม่ยอมยื่นมือช่วยเหลือฝ่ายกัมพูชาในยามวิกฤตเช่นนี้ แล้วจะยังกล้าเรียกตัวเองเป็นเพื่อนบ้านได้อีกหรือ คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่เพียงแค่การตัดพ้อครับ เพราะเบื้องหลังคือภาพความเลวร้ายของกัมพูชาที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำซาก ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวัน ทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ ประกอบกับระบบระบายน้ำที่อ่อนแอทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์และเสียมราฐต้องประกาศอพยพด่วน บางหมู่บ้านนั้นจมหายไปจนมิดหลังคา มีรายงานระบุว่ามีครัวเรือนมากกว่า เจ็ดพัน ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ขณะที่ประชาชนจำนวนมากเริ่มขาดแคลนทั้งน้ำดื่ม อาหารแห้ง และยารักษาโรคพื้นฐาน แต่สิ่งที่ดูจะขาดแคลนมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือความหวังครับ
ในขณะที่กัมพูชากำลังจมอยู่ในคราบน้ำตาและความสูญเสีย ประเทศไทยกลับยังคงนิ่งสงบ ไม่มีท่าทีเคลื่อนไหวใดๆ แม้แต่คำปลอบโลมในระดับผู้นำก็ยังไม่มีปรากฏออกมา จนทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่เคยดูว่าแน่นแฟ้นนั้น แท้จริงแล้วกำลังมีอะไรผิดปกติหรือไม่
หรือว่าความเงียบครั้งนี้คือคำตอบที่ส่งกลับไป
ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย เริ่มรู้สึกว่า เพื่อนบ้านที่พวกเขาเคยไว้วางใจกำลังค่อยๆหายไปอย่างเงียบเชียบ และเสียงของฮุนเซนก็คือเสียงสะท้อนของความผิดหวังที่พยายามจะปลุกให้โลกหันกลับมามองกัมพูชาอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ความเงียบนี้เกิดขึ้นจากอะไร
ฝ่ายไทยกำลังคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงไม่ช่วย หรือมีเหตุผลบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง นี่คือสิ่งที่เราจะมาเปิดโปงกันต่อครับ เพราะคำพูดของฮุนเซนในครั้งนี้ อาจไม่ใช่แค่การตำหนิ แต่มันคือหมากเกมสำคัญในกระดานการเมืองที่กำลังร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคณเวลานี้
เมื่อพูดถึงคำว่าน้ำท่วมในกัมพูชา หลายคนอาจจะชินตาเป็นภาพตามฤดูกาล แต่ผมขอบอกเลยครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะนี่ไม่ใช่แค่น้ำหลากธรรมดา แต่มันคือวิกฤตที่หยั่งรากลึกและรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด จนรัฐบาลเองก็ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ประชาชนในหลายจังหวัดกำลังเผชิญกับภาวะล้มเหลวซ้ำซ้อน ทั้งในด้านการดำรงชีวิตและระบบเศรษฐกิจ
เริ่มกันที่จังหวัดโพธิสักซึ่งตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศ พื้นที่แห่งนี้รับศึกหนักจากน้ำป่าที่ไหลหลากลงมาอย่างรวดเร็วผิดปกติ ส่งผลให้ประชาชนมากกว่า สองพันห้าร้อย ครอบครัวต้องตัดสินใจทิ้งบ้านเรือนเพื่ออพยพในเวลาไม่ถึงสองวัน
ระดับน้ำในบางจุดพุ่งสูงขึ้นกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร ภายในคืนเดียว ซึ่งถือเป็นระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายปี
ถัดมาคือจังหวัดเสียมราฐ เมืองมรดกโลกที่กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด มีหมู่บ้านกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แห่งที่ถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันหลายวัน ประชาชนกว่า เจ็ด
ครัวเรือนต้องตกอยู่ในความมืด เพราะไม่มีไฟฟ้าใช้ และขาดแคลนน้ำสะอาดอย่างหนัก โรงเรียนหลายแห่งต้องปิดการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนด ถนนหลายสายถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้
สาเหตุหลักที่ทำให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงมาจากฝนที่ตกสะสมต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลกระทบจากพายุเขตร้อนถึงสองลูกที่เคลื่อนตัวผ่านภูมิภาคในช่วงต้นเดือน ระบบป้องกันน้ำที่มีอยู่ไม่สามารถรองรับมวลน้ำมหาศาลนี้ได้ทำให้เกิดภาวะน้ำทะลักเข้าท่วมโดยไม่ทันตั้งตัว เขื่อนขนาดเล็กและคันกั้นน้ำหลายจุดพังทลาย
ความเสียหายจึงขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว แม้รัฐบาลกัมพูชาจะพยายามส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อเร่งช่วยเหลือ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าในบางจุดสถานการณ์นั้นเกินขีดความสามารถ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่รถบรรทุกหรือแม้แต่เรือก็เข้าไม่ถึง
ความล่าช้าในการเข้าถึงพื้นที่ทำให้เกิดการขาดแคลนปัจจัยสี่อย่างรุนแรง ประชาชนบางกลุ่มเริ่มรวมตัวกันเรียกร้องให้รัฐเร่งให้ความช่วยเหลือด่วน ในขณะเดียวกัน ครอบครัวที่อาศัยตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตกก็เริ่มมีความวิตกกังวลมากขึ้น เพราะเกรงว่าหากการระบายน้ำไม่มีประสิทธิภาพ
น้ำอาจจะไหลเข้าสู่พื้นที่ชายแดนและส่งผลกระทบต่อเขตติดต่อกับประเทศไทย แต่เมื่อเราหันกลับมามองสถานการณ์ในฝั่งไทยในช่วงเวลาเดียวกัน แม้บางภาคจะประสบปัญหาภัยแล้ง แต่ระดับความรุนแรงนั้นยังถือว่าห่างไกลจากสิ่งที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่มาก
คำถามที่เริ่มแพร่กระจายไปทั่วในหมู่ประชาชนก็คือ เหตุใดเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดถึงไม่มีการตอบสนองใดๆเลย หรือว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาเลือกที่จะไม่ยื่นมือเข้าช่วยตั้งแต่แรก เพราะทันทีที่ฮุนเซนเอ่ยคำว่าความเงียบของเพื่อนบ้าน โลกภายนอกก็เริ่มหันกลับมาจับตามองกัมพูชาอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่มองเรื่องน้ำท่วมครับ แต่มองลึกลงไปว่า ความเงียบนั้นซ่อนอะไรไว้ภายใต้กระแสน้ำเหล่านั้นกันแน่ ในสถานการณ์ที่ผู้คนต้องจมอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำ ความคาดหวังต่อคำว่า เพื่อนบ้าน จึงยิ่งใหญ่กว่าเพียงแค่คำว่า มิตรภาพทั่วไปครับ และในเวลานี้ กัมพูชาคาดหวังจากประเทศไทยมากกว่าแค่คำปลอบโยน
สิ่งที่กัมพูชาต้องการในระยะสั้นคือความช่วยเหลือเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นเสบียงอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค เสื้อชูชีพ เรือท้องแบน หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ภาคสนาม ที่มีความเชี่ยวชาญในการประเมินความเสียหาย และให้คำแนะนำทางเทคนิค แต่ยิ่งไปกว่าสิ่งของ กัมพูชายังต้องการ สัญลักษณ์ของความห่วงใยครับ เช่นถ้อยแถลงจากผู้นำไทยผ่านสื่อ การส่งตัวแทนไปเยี่ยมเยียน หรือแม้แต่การหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นหารือในที่ประชุมอาเซียน ในทางกลับกัน ประเทศไทยเองก็มีความต้องการเช่นกันครับ แต่ไม่ใช่สิ่งของตอบแทน สิ่งที่ไทยต้องการคือ
ความสัมพันธ์ระยะยาวที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและความจริงใจ รัฐบาลไทยต้องการเห็นว่าเมื่อให้ความช่วยเหลือไปแล้ว จะไม่ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือถูกบิดเบือนผ่านสื่อในอนาคตเพื่อโจมตีไทย เราต้องการหลักประกันว่า ความเมตตาในครั้งนี้จะไม่ย้อนกลับมาทำร้ายภาพลักษณ์หรือผลประโยชน์ของชาติ
ทั้งในระดับประชาชนและนโยบายระหว่างประเทศ
ช่องว่างระหว่างความคาดหวังของกัมพูชา และความระแวดระวังของไทย จึงกลายเป็นจุดตึงเครียดที่เงียบเชียบแต่หนักอึ้งครับ ฝ่ายหนึ่งรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ส่วนอีกฝ่ายกำลังชั่งน้ำหนัก และรอจังหวะที่เหมาะสม และเมื่อไม่มีใครเริ่ม ความเงียบจึงทวีความอึดอัดขึ้นทุกวัน
แต่แล้วฮุนเซนก็เลือกที่จะไม่รอครับ เขาใช้กลยุทธ์การกดดันผ่านสื่อสาธารณะอย่างแยบยล ในขณะที่ไทยยังนิ่งสงบ กัมพูชาเลือกที่จะส่งเสียงให้ดังที่สุด คำพูดของเขาที่พาดพิงถึงประเทศไทยอย่างตรงไปตรงมานั้น ไม่ได้มีแค่ความน้อยใจ แต่มันคือกลยุทธ์ทางการเมืองที่เก่าแก่แต่ได้ผลเสมอ นั่นคือการโยนภาระทางศีลธรรม
มาให้เพื่อนบ้านในยามวิกฤต การตำหนิว่าไทยไม่ทำหน้าที่มิตรแท้ เป็นประโยคที่ฟังดูง่าย แต่ทรงพลังในการปลุกกระแสสังคมทั้งในและต่างประเทศ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮุนเซนใช้สื่อเป็นหมากรุกทางการเมืองครับ เขาเคยใช้สื่อปลุกกระแสต้านต่างชาติ ในช่วงข้อพิพาทพรมแดน หรือใช้ถ้อยคำรุนแรง โจมตีผู้นำเพื่อนบ้าน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในประเทศมาแล้ว เป้าหมายครั้งนี้ชัดเจนครับ
หนึ่ง คือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลตัวเอง ที่ยังแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ไม่ทั่วถึง
สอง คือการดึงอารมณ์ประชาชนให้โกรธประเทศเพื่อนบ้าน แทนที่จะตั้งคำถามกับผู้นำตัวเอง และ สาม คือกดดันให้ไทยต้องเคลื่อนไหวอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจะใช้การเคลื่อนไหวนั้นเป็นหลักฐานว่ากัมพูชาถูกกระทำ
กลยุทธ์นี้รุนแรงกว่าการใช้กำลังกองทัพเสียอีก เพราะมันเล่นกับอารมณ์และความรู้สึกของผู้คน
ในขณะที่การเมืองระดับผู้นำกำลังขับเคี่ยวกัน ประชาชนกลับไม่มีสิทธิ์เลือกข้างครับ สิ่งที่พวกเขาเจอคือน้ำที่ท่วมบ้าน ท่วมไร่นา และกำลังท่วมอนาคตของพวกเขา ชาวกัมพูชาในหลายจังหวัดยังต้องอยู่กับความไม่แน่นอน น้ำยังไม่ลด โรคระบาดเริ่มซ้ำเติม และศูนย์อพยพก็แออัดจนเกินเยียวยา
ภาพเหล่านี้สะท้อนถึงความเปราะบางของระบบรับมือภัยพิบัติในกัมพูชาอย่างชัดเจน สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่แค่น้ำที่พัดผ่านทุ่งนา แต่คือความรู้สึกที่ว่าในยามวิกฤตกลับไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ความเงียบจากเพื่อนบ้านที่เคยหวังพึ่ง กลับทำให้พวกเขาหมดศรัทธาต่อคำว่าความร่วมมือในภูมิภาค
ทางฝั่งประชาชนไทยตามแนวชายแดนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ หลายครอบครัวหวาดระแวงว่า หากคันกั้นน้ำฝั่งกัมพูชาพังลง น้ำมหาศาลจะทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านฝั่งไทยอย่างไม่ทันตั้งตัว บางชุมชนเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งประเมินความเสี่ยง และมองว่าหากจำเป็นก็ควรช่วยกัมพูชาเพื่อบรรเทาความเสียหาย ไม่ใช่แค่เรื่องเมตตา
แต่เพื่อป้องกันภัยที่จะย้อนมาหาตัวเอง แต่ก็มีคนไทยอีกไม่น้อยที่มองว่าลำพังปัญหาในประเทศเราก็หนักหนาพอแล้ว การจะแบ่งทรัพยากรไปช่วยคนอื่น ควรคิดให้รอบคอบ และไม่ควรทำเพราะถูกใครมาด่ากดดัน
หากอาเซียนยังไม่สามารถรวมตัวกันจัดการวิกฤตในประเทศสมาชิกได้อย่างจริงจัง คำว่าประชาคมเดียวกัน ก็อาจเป็นได้เพียงแค่ตัวหนังสือในกระดาษ และความเชื่อใจก็จะจมหายไปกับสายน้ำที่ไหลข้ามพรมแดนในทุกๆวัน ภัยธรรมชาติไม่เคยเลือกข้างครับ มันไม่สนว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรู เมื่อความเงียบกลายเป็นคำตอบ
ความหวังก็ค่อยๆเลือนลางลง หากคุณเป็นผู้ตัดสินใจ คุณจะเลือกช่วยกัมพูชาในยามนี้ หรือจะรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของประเทศตัวเอง บางคำถามก็ไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุด แต่น้ำยังไม่ลด ความเจ็บปวดยังไม่จาง และความเงียบก็ยังคงอยู่ครับ ในอีกด้านหนึ่งของสถานการณ์ความมั่นคง กองทัพไทยได้ออกมายืนยันครับว่า พบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชา ในการเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่แนวหน้า มีการตั้งฐานประจำการในจุดเสี่ยงหลายแห่ง ถุงโรเวียนปราสาทตาควาย นอกจากนี้ยังตรวจพบการเสริมกำลังพล และขยับยุทโธปกรณ์เข้าประชิดชายแดนไทยอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาเริ่มมีการปล่อยข่าวโจมตี โดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากยิงก่อนบริเวณบ้านหนองแก้ว ซึ่งกองทัพไทยได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างชัดเจน พร้อมยืนยันว่าเป็นการตอบโต้ตามหลักสากล หลังจากที่ทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเข้ามาก่อน โดยไทยได้ทำการยิงเตือนไปหนึ่งครั้ง ก่อนจะโต้ตอบกลับไป ส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าไทยควบคุมตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นายอย่างผิดกฎหมายนั้น กองทัพไทยแจ้งว่าเป็นไปตามหลักมนุษยธรรม หลังจากที่ทหารกลุ่มดังกล่าวยอมจำนน และพร้อมให้ผู้แทนเข้าตรวจสอบความโปร่งใสได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้
เรายังตรวจพบการวางทุ่นระเบิดใหม่ และการตัดรั้วลวดหนาม เพื่อขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เช่น ช่องอานมม้า และภูมะเขือ
ทางด้านเศรษฐกิจ สื่อต่างประเทศรายงานว่า กัมพูชากำลังเผชิญกับภาวะทรุดตัว จากเดิมที่เคยคาดการณ์การเติบโตไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ อาจเหลือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า เนื่องจากผลกระทบจากการปะทะชายแดนทำให้นักท่องเที่ยวลดลง และแรงงานชาวกัมพูชานับแสนคนที่เดินทางกลับจากประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะตกงานและขาดแคลนอาหารอย่างหนัก แม้รัฐบาลกัมพูชาจะพยายามแถลงว่าดูแลแรงงานเหล่านี้เป็นอย่างดี แต่ข้อมูลจากภาคสนามกลับสวนทางกับคำแถลงอย่างสิ้นเชิง กองทัพไทยจึงย้ำเตือนว่าจะปกป้องอธิปไตยตามกฎการใช้กำลังอย่างเข้มงวด และจะไม่ยอมให้ข้อมูลเท็จมาบิดเบือนความจริงหรือทำลายศักดิ์ศรีของชาติได้
นอกจากสถานการณ์ใกล้บ้านเราแล้ว ยังมีความเคลื่อนไหวสำคัญจากสหรัฐอเมริกาครับ เมื่อชาวอเมริกันจำนวนมากออกมาแสดงความยินดี หลังจากรัฐบาลทรัมป์เดินหน้ามาตรการกวาดล้าง และขับไล่ผู้อพยพผิดกฎหมายอย่างจริงจัง โดยเฉพาะกลุ่มที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย ปฏิบัติการล่าสุดคือการจับกลุ่มมาวานอัลอัฟ
มาวาน อัลอาฟ ผู้บริหารระดับสูงของสมาคมอเมริกันเชื้อสายอิสลามในเมืองดัลลัส ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มฮามาส
โดยเจ้าหน้าที่พบว่าเขาอาศัยอยู่ในสหรัฐ เกินกำหนดวีซ่ามานานกว่า สิบ ปี และมีส่วนในการระดมทุนให้องค์กรที่ถูกขึ้นบัญชีดำ
ในขณะเดียวกัน กระทรวงการคลังสหรัฐได้ประกาศเตรียมตัดสิทธิประโยชน์และงบประมาณช่วยเหลือทั้งหมดสำหรับผู้เข้าเมืองผิดกฎหมาย โดยรัฐบาลย้ำจุดยืนชัดเจนว่าอเมริกาต้องมากก่อน และความมั่นคงของประเทศต้องมีความเข้มงวดสูงสุด แม้ฝ่ายสิทธิมนุษยชนจะแสดงความกังวล
แต่ฝ่ายสนับสนุนมองว่านี่คือคำตอบที่ถูกต้อง ในการจัดการภัยคุกคามที่ซ่อนเร้นอยู่ในระบบเดิม
หากคุณต้องการติดตามข่าวสารที่เข้มข้น รวดเร็ว และผ่านการวิเคราะห์อย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง ความมั่นคง หรือสถานการณ์โลก เราคือพื้นที่ข่าวที่ให้ความสำคัญกับข้อเท็จจริง และความชัดเจนโดยไม่บิดเบือน ทุกเนื้อหาผ่านการคัดกรองอย่างละเอียด เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุด
อย่าพลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ เพียงกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อให้คุณเข้าใจสถานการณ์ก่อนใคร และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในทุกวันครับ